เจ้าฟักทอง jack o' lantern ทำให้โลกร้อน ฮาโลวีน เทศกาลสยองขวัญด้านสิ่งแวดล้อม เทศกาลฮาโลวีน วัฒนธรรมจากฝั่งตะวันตกที่แพร่หลายไปทั่วโลกพอๆกับเทศกาลคริสต์มาสเลยค่ะ แต่ว่าเทศกาลนี้เนี่ยได้สร้างความน่าหวั่นใจและความน่าสะพรึงกลัวให้กับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมไม่น้อยเลย ดังนั้นคลิปนี้ค่ะปลาจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องสยองขวัญด้านสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง ตามประวัติศาสตร์ของเทศกาลฮาโลวีนแล้วเนี่ยเจ้าฟักทอง jack o' lantern มาจากนิทานพื้นบ้านของชาวไอริชค่ะ เมื่อชาวไอริชอพยพมายังอเมริกาพวกเขาพบว่าในฤดูนี้เนี่ยของอเมริกาเต็มไปด้วยฟักทองค่ะ และดูเหมือนว่าจะแกะสลักง่ายกว่าหัวผักกาดที่พวกเขาเคยใช้ และก็สามารถใส่ถ่านร้อนๆเข้าไปได้ด้วย ส่วนใครอยากรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเจ้า jack o' lantern เนี่ยเดี๋ยวปาจะแปะลิงก์บทความของปลาไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ ตั้งแต่ฟักทองแพร่หลายก็ทำให้เกิดฟาร์มฟักทองมากมายเพื่อรองรับการใช้งานสำหรับเทศกาลฮาโลวีนค่ะ นั่นจึงทำให้เทศกาลฮาโลวีนเนี่ยมีฟักทองอยู่เต็มไปหมดเลย ฟักทองเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญที่สร้างผลกระทบทางสภาพอากาศให้กับเทศกาลฮาโลวีนค่ะ นั่นก็เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ สหรัฐอเมริกาเก็บเกี่ยวฟักทองได้มากถึง หกหมื่นหกพันสองร้อย เอเคอร์ โดยผลิตฟักทองที่ใช้งานได้มากกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านปอนด์ โดยมีผลผลิตรวมมากกว่า สองพัน ล้านชิ้น ซึ่งการปลูกฟักทองให้เติบโตต้องใช้น้ำถึง เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน เมื่อจบเทศกาลก็จะมีฟักทองล้นมากเกินไป สุดท้ายก็ไปจบที่หลุมฝังกลบอาหาร หลายคนสงสัย อ้าว ฟักทองมันเป็นพืชนี่ มันสามารถย่อยสลายได้ ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากขนาดนั้นมั้ง มันก็จริงค่ะในด้านของกายภาพ แต่ในความเป็นจริงค่ะ ฟักทองมันไม่ได้ไปจบที่สวนหลังบ้านของใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่าไปเป็นอาหารให้กับสัตว์นะสิคะ หลายสถานที่เลยเมื่อเราใช้ฟักทองเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะนำไปทิ้งเป็นเศษอาหาร และก็ไปยังหลุมฝังกลบ ซึ่งเมื่อฟักทองเริ่มเน่าเสียเนี่ยมันก็จะสามารถปล่อยก๊าซมีเทนออกมาได้ แล้วก็จะกลายเป็นก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศโลกของเรานั่นเอง แล้ววิธีแก้ปัญหาฟักทองเหลือใช้เนี่ยทำยังไง วิธีแก้สำหรับฟักทองเหลือใช้เหล่านี้นะคะ ก็คือการนำไปใช้ซ้ำด้วยการนำไปทำอาหารก่อนที่มันจะเน่าเสีย หรือนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ แต่ก็ควรใช้มันตกแต่งอย่างพอดีแล้วก็คุ้มค่านะคะ พยายามอย่าใช้ฟักทองเหล่านี้มากจนเกินไป จนทำให้มันเนี่ยกลายเป็นขยะอาหารในท้ายที่สุด ขยะพลาสติกเทศกาลฮาโลวีนมีมากกว่าที่คิดแน่นอนค่ะตามธรรมเนียมของเทศกาลฮาโลวีนแล้วผู้คนมักจะออกมาแต่งตัวเป็นภูตผีกันซะเยอะเลย ซึ่งก็ได้สร้างสีสันและก็เสียงหัวเราะเสียงกรีดร้องได้ไม่น้อยเลยค่ะ แต่มันก็มาพร้อมกับ fast fashion ซึ่งมันก็ทำให้เรามีชุดแฟนซีเหลือทิ้งหรือว่าเครื่องประดับถูกทิ้งขว้างเป็นจำนวนมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะผลิตมาจากพลาสติกซะเป็นส่วนใหญ่ หน้ากาก วิกผม ถุงน่อง และอุปกรณ์ประกอบฉากอื่นๆ ทำให้เกิดขยะพลาสติกจำนวนมาก การศึกษาในสหราชอาณาจักรระบุว่า เจ็ด ล้านชุดฮาโลวีนถูกทิ้งร้างภายในปีเดียว ซึ่งประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของชุดฮาโลวีนทำมาจากพลาสติก และนี่ก็เป็นข้อมูลแค่ประเทศเดียวเท่านั้นนะคะ เราไม่อาจจะคาดเดาได้ว่างานเทศกาลฮาโลวีนที่แพร่หลายอยู่ทั่วโลกเหล่านี้ค่ะ สร้างขยะพลาสติกได้มากขนาดไหน นี่ยังไม่นับรวมกับขนมสำหรับเทศกาลนี้ด้วย ที่ก็จะมีพลาสติกห่อหุ้มไปอีกชั้นหนึ่ง คำถามสำคัญคือเราจะแก้ไขปัญหาชุดแฟนซีเหลือทิ้งเหล่านี้ยังไงดี เมื่อชุดไหนที่ใส่ไม่ได้หรือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่แล้วค่ะ สามารถส่งต่อให้กับผู้คนที่ต้องการได้โดยเฉพาะเด็กๆ ที่เขามักจะมีการจัดกิจกรรมบ่อยๆ และอีกทางคือการสนับสนุนการใช้งานซ้ำของเสื้อผ้า เพราะเทศกาลคือช่วงเวลาแห่งการแบ่งปันความสุข ดังนั้นมาร่วมกันแบ่งปันความสุขให้กับสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันกับปลานะคะ และหมั่นใช้งานสิ่งของที่อยู่ในมือของเราให้คุ้มค่ามากที่สุด แค่นี้เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ มาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันกับปลานะคะ